สวัสดี ท่านผู้ชมทางบ้านอีกครั้งนะครับ ผมต้นนะครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดสาขา บ้านดู่เชียงรายนะครับวันนี้มีหัวข้อที่จะมานำเสนอมาพูดคุยกันนะครับเป็นเรื่องของ ดอกเบี้ยของรถยนต์นะครับว่ามีกี่ประเภทมีกี่แบบอันนี้ผมเตรียมข้อมูลมาให้เชิญรับชมกันได้เลยครับผม โอเคนะครับเริ่มเลยนะครับ สำหรับดอกเบี้ยรถยนต์นะครับ จะแบ่งเป็นอยู่สามแบบนะครับมี สาม สามประเภทสามแบบนะฮะคือดอกเบี้ยถูกนะครับดอกเบี้ยปกติแล้วก็ดอกเบี้ย แพงดอกเบี้ยสูงไปเลยนะครับ โดยที่ดอกเบี้ยของแต่ละแบบเนี่ยนะครับมันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับและก็เหมาะสมกับลูกค้าแบบไหน นะครับ นี่ ผมขอเริ่มจากดอกเบี้ยถูกที่เป็นดอกเบี้ยแบบแรกนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นสไลด์ให้ด้วยนะครับว่ามีแบบไหนบ้างจะได้ดูกันง่ายๆเนาะ ดอกเบี้ยถูกนะครับก็คือดอกเบี้ยประเภท ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า หรือ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกนี้นะครับจริงๆแล้วโดยโดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ย ต้องบอกว่าดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มันไม่มีนะครับ แต่ นะครับที่มันมี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของโปรโมชั่น ของเรื่องของการส่งเสริมการขาย โดยที่ทาง dealer นะครับเป็นผู้รับชำระนะครับในส่วนดอกเบี้ยส่วนต่างพวกนี้นะครับ แล้วไปซับดอกเบี้ยเสร็จนะครับดอกเบี้ยก็จะกลายเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยที่ลูกค้าก็ไม่ต้องภาระภาระตรงนี้นะครับ ทีนี้รูปแบบของดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ย เวลาเวลาเราไปซื้อรถเนาะเขาจะมีแยกดอกเบี้ยเช่น แต่งเต็มนะครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนลดนะครับจะสังเกตได้ว่าแคมเปญพวกนี้มันแยกกันต่างหากกัน โดยที่ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับมันมีความสัมพันธ์กันยังไงนะครับ อย่างที่บอกอันที่หนึ่งเมื่อกี้นะครับก็คือทาง dealer เนี่ยเขาเป็นคนที่รับผิดชอบให้นะครับ ก็ก็ทำให้ลูกค้าโอเค happy นะครับฉันไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ย นะครับ อันที่สองก็คือ เงินในการส่งเสริมการขายเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะครับถ้าจะถามส่วนลด ต้องบอกว่ามีน้อยมาก นะครับเพราะว่าเงินส่วนใหญ่เนี่ยในการส่งเสริมการขายเนี่ยมันถูกเอาไป subsidize ในส่วนของดอกเบี้ยให้เป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือความคุ้มค่าที่ลูกค้าได้นะครับ ส่วนของแถมจะได้อะไรบ้างนะครับของแถมก็จะเป็นของแถมปกติเป็นพวกฟิล์มพรมกรอบป้าย พี ดี ไอ liner น้ำมันรถนะครับพื้นฐานค่าจดทะเบียนอะไรประมาณนี้ขึ้นอยู่กับการตกลงกับทาง ที่ปรึกษาการขายแบบผมอีกทีหนึ่งนะครับว่า ท่านเหมาะกับดอกเบี้ยประมาณไหนนะครับแล้วแล้ว ถ้าสมมติมันมีงบเหลือ หรือเพียงพอนะครับเราก็ยินดีที่จะบริการให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะฮะ ท่านที่จะได้รับดอกเบี้ยประเภทนี้นะครับโดยปกติทางโชว์รูมเขาก็จะแนะนำให้ดาวน์ นะครับหมายถึงออกเงินเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป สมมุติราคารถหนึ่งล้านบาทนะครับ ก็ต้องดาวน์เริ่มต้นที่สองล้านห้าแสนเอ้ยขอแพ้ สองแสนห้าหมื่น บาทขึ้นไปนะครับอันนี้เป็นดอกเบี้ย ถูกนะครับ อันที่สองนะครับคือดอกเบี้ยปกตินะครับ ก็จะเป็นดอกเบี้ยตั้งแต่ราคาสองบาทถึงสามบาท นะครับรูปแบบของดอกเบี้ยปกติเป็นยังไงนะครับ ก็จะมีในเรื่องของส่วนลดนะครับ กลับมาให้ลูกค้าเนี่ยพอสมควร ในดอกเบี้ยประเภทนี้นะครับ แล้วก็ลูกค้าจะเอาไปเป็นส่วนลดหรือว่า เอ่อเอาไปเป็นช่วยดาวก็ได้ส่วนหนึ่ง หรือจะเอาไปเป็นแต่งรถนะครับหรือท่านจะเกลี่ยทั้งสามอย่างก็ได้นะแต่มันจะแบบ นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ ไม่ค่อย balance เท่าไหร่นะครับควรจะเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งจะง่ายกว่านะครับในการจัดการ นะครับผม แล้วก็ ดอกเบี้ยประเภทนี้เนี่ยเป็นดอกเบี้ยที่ทางธนาคารนะครับเขา ปล่อยกู้ซึ่งจะไม่เหมือนกัน แล้วก็ไม่เท่ากันด้วย หมายความว่า ราคาเนี่ยอาจจะต่างกันอยู่ประมาณห้าสตางค์ถึงสิบสตางค์นะครับแล้วกลับไปเวทกับในส่วนของยอดจัดที่จะใช้นะครับหมายถึงว่าถ้ายิ่งยอดจัดเยอะๆนะครับส่วนต่างห้าตังค์สิบตังค์เนี่ยบางทีมันก็ได้กลับคืนมาเยอะเหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นแต่ละแบงค์เนี่ยก็ไม่เท่ากันทีนี้พอพอแบงค์ให้ไม่เท่ากันดอกไม่เท่ากันเนี่ยดอกผลในการคืนกลับมาให้ลูกค้าเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันด้วยเหมือนกัน นะครับขึ้นอยู่กับบวกมากบวกน้อยเนาะอันนี้คือประเภทที่สองนะครับก็คือดอกเบี้ยปกติ ประเภทที่สามนะครับก็คือดอกเบี้ยแพงหรือดอกเบี้ยสูง นะครับดอกเบี้ยดอกเบี้ยพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่เราจะเจอที่ประมาณสี่บาทขึ้นไปนะครับสี่บาทห้าบาทกว่า นะครับ อันนี้คือรถใหม่นะผมคุยถึงรถใหม่นะฮะ ที่เราเห็นโฆษณานะครับส่วนลด หนึ่งแสน แสนเจ็ด สองแสนนะครับ ก็ต้องบอกว่ามาจากส่วนนี้ด้วย นะครับการที่ ดอกเบี้ยแพงๆสูงๆนะครับทางธนาคารเนี่ยเขาก็ทอนกลับคืนมานะครับในส่วนของเงินส่งเสริมการขายนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือการการนำเงิน ก้อนหลังมาใช้ก่อน แต่ที่เราจะจ่ายดอกเบี้ยปกติใช่ไหมฮะเขาคืนคืนดอกเบี้ยเนี่ยกลับมาให้เราใช้ก่อนในรูปของดอกเบี้ยในรูปของส่วนลด ในรูปของของแต่งนะครับ ประเภทนี้เนี่ยคือลูกค้าจะสามารถแบบทำได้หลากหลายมากนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วยดาวน์นะครับแต่งรถหรือแม้กระทั่งช่วยผ่อนก็ยังได้นะครับก็คือเอาเงินในส่วนของเงินส่งเสริมการขายที่ที่ได้จากดอกเบี้ยเนี่ย มาหักมาช่วยในการผ่อนก็ได้ครับบางทีเนี่ยได้ สามเดือนหกเดือนบางทีได้เป็นสิบเดือนก็มีนะในรถบางรุ่นนะครับขึ้นอยู่กับว่า แบงค์เขาโอเค กับแบบไหนนะครับ แล้วก็ นะครับ ดอกเบี้ยประเภทนี้เนี่ยเหมาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้เงินดาวน์น้อยๆนะครับ ซึ่ง อันนี้แบงก์ก็จะพิจารณาด้วยบางทีที่ปรึกษาการขายอย่างผมเนี่ยก็จะถามลูกค้าว่าเออ ลูกค้าทำอาชีพอะไรนะครับซึ่งมันก็จะมีผลในเรื่องของการพิจารณาอาชีพด้วยจริงๆไม่ได้ต้องการที่จะละลาบละล้วงอะไรนะครับแต่ว่าเป็นข้อมูลที่ที่เราจะต้องถามที่เราจะต้องใช้จริงๆนะครับ สรุปนะครับถ้าเป็นเรื่องของ อัตราดอกเบี้ยนะครับดอกเบี้ยถูกก็ดูไปเลยนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งจุดเก้าเก้า อันนี้ผมแบ่งให้คร่าวๆนะ ดอกเบี้ยปกติ สองถึงสาม บาทนะครับถ้าดอกเบี้ยแพงก็คือ สี่ บาทขึ้นไปนะครับ ดอกเบี้ยขอย้ำอีกนิดนึงนะดอกเบี้ยแต่ละแบงค์นะครับไม่เท่ากันนะครับขึ้นอยู่กับแต่ละค่ายด้วยว่าเขาจะเอาดอกเบี้ยของธนาคารของธนาคารไหนมาใช้ นะครับซึ่งธนาคารก็จะมีหลายที่นะครับสีเหลืองสีม่วงสีน้ำเงินสีเขียวนะครับ แล้วแต่นะครับสมหวังไม่สมหวังก็ก็อยู่ในนี้ด้วยนะครับ ทีนี้พอดอกเบี้ยที่เขาให้ต่างกันเนี่ยดอกผลในการกลับคืนมาก็ต่างกันด้วยเหมือนกันฉะนั้นนะครับ ลูกค้าซื้อรถสิบคนร้อยคนนะครับเหมือนจะเหมือนแต่ไม่เหมือนกันเลยนะครับเพราะด้วย ด้วยเรื่องของอัตราดอกเบี้ยด้วยด้วยเรื่องของอาชีพลูกค้านะครับ แม้กระทั่งรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆนะครับ ก็ต่างกันนะครับเหมือนจะเหมือนแต่ไม่เหมือนนะครับ ที่สำคัญนะครับที่สำคัญเลยนะครับก็คือในส่วนของลูกค้าเอง จะต้องเครดิตดีนะครับเครดิตดีเลยล่ะนะครับจะห้าสิบ ห้าสิบเหลืองๆเทาๆม่วงๆไม่ได้นะครับต้องเครดิตดีด้วยนะครับเพราะ เวลาไฟแนนซ์พิจารณาเนี่ยมันพิจารณาง่ายนะครับมันจะไม่ได้ไปติดอะไรนะครับเราก็จะออกรถง่ายไปด้วย นะครับ ผม อยากจะแถมอันนี้อีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นสไลด์ให้ด้วยนะครับสูตรนะครับสำหรับการคำนวณนะครับดอกเบี้ยตลอดอายุ ของการผ่อนชำระค่างวดนะครับ เดี๋ยวอ่านมาทางนี้เนาะ เดี๋ยวผมคิดให้คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นสูตรในสไลด์ให้นะครับแต่ตอนนี้เอาตัวนี้ไปก่อน เนาะ จับกล่องแป๊บหนึ่งนะฮะ สำหรับสูตรคำนวณค่าคำนวณดอกเบี้ยนะครับตลอดอายุการผ่อนนะครับก็จะมีสูตรง่ายๆนะครับยอดจัดก็คือยอดไฟแนนซ์ที่เราจะไปกู้กับทางธนาคารก็คือหลังจากเราหักค่า เงินดาวออกไปแล้วนะครับก็จะเหลือยอดจัดเนาะคูณกับอัตราดอกเบี้ยนะครับเปอร์เซ็นต์นะครับคูณกับจำนวนปีนะครับ สมมุตินะครับผมสมมุติแล้วกันเนาะว่ายอดจัด นะครับในการกู้เงิน ใครเห็นตัวอย่างวันก่อนนะครับ ก็คือยอดจัดอยู่ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับ นะฮะ คูณกับดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้า เปอร์เซ็นต์ นะครับคูณกับ เจ็ดปีนะครับ จะได้เท่าไหร่นะครับอันนี้คือดอกเบี้ยทั้ง ทั้ง ทั้งทั้งเจ็ดปีนะครับที่เราผ่อนไปเนี่ยเราจะเสียไปเท่าไหร่สมมติยอดจัดมัน เจ็ดแสนห้าหมื่น นะฮะคูณกับ จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคูณกับ เจ็ดปี นะฮะอันนี้ก็คือคำตอบอยู่ เห็นไหมฮะ ประมาณ หนึ่งแสน นะครับ หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด ห้า บาทนะครับ เจ็ดปีนะฮะ ถ้าหาร กับเจ็ดปี ก็จะตกอยู่ปีละ ปากกาไม่ค่อยออกเลย หนึ่ง สี่ เก้า สอง ห้านะครับ บาท ต่อปี อันนี้ต่อเจ็ดปีนะฮะ ก็จะหารอีกสิบสอง ก็คือ ข้างล่างเห็นไหมฮะ ไม่เห็นละ โอเคก็คือ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า บาทนะฮะต่อเดือน อันนี้คือดอกเบี้ยที่เราต้องเสียต่อเดือนนะครับอันนี้คือวิธีคิด ก็ลองเช็คดูนะครับว่าจะคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับสำหรับดอกเบี้ยที่ท่านจะต้องเสีย นะครับกับสมรรถนะรถที่ท่านชอบ กับความพึงพอใจ โดยรวมนะครับ ก็ ลอง เช็คกันดูนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนั้นนะครับ คลิปหน้านะครับผมจะมีเรื่องน่ารู้อะไรนะครับที่จะมานำเสนอนะครับก็ คอยติดตามกันแล้วกันนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะ ดูรถยนต์สนใจรถยนต์ ฟอร์ด นะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้ให้ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ